ມາທ່ຽວຄົນດຽວເນາະ ເນື່ອງຈາກເຫດການຄັ້ງລ່າສຸດກໍຄືອົກຫັກແລ້ວຢູ່ຫ້ອງຄົນດຽວບໍ່ໄດ້ ກໍຄືໝູ່ກະເຮັດວຽກໄປຮຽນ ແລ້ວກະບໍ່ມີຄົນມາກິນເຫຼົ້ານຳວ່າຊັ້ນສາ ກໍເລີຍຕັดสินใจมาเที่ยวกรุงเทพเนาะ ตอนนี้กะกำลังจะย่างออกไปเลาะ ตอนนี้จิตใจก็ดีขึ้นแล้วเด้อเนาะ จะมาขอแนะนำว่าสำหรับไผที่อกหักเสียใจหรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะ พยายามซอกสิ่งใหม่ๆมาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดให้เราเจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีขึ้น หรือว่าเฮ็ดให้เราบ่ว่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย หรือว่าการพบปะคนใหม่ๆเนาะ มันก็จะช่วยให้จิตใจเราดีขึ้นหลายเนาะ เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็หลายคนก็ยังหาทางออกบ่เจอ ก็คือนาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า จิตตกมาหลายมื้อเติบเนาะ แล้วก็ <laughs> นั่งไห้มาหลายมื้อเติบเนาะ และมื้อนี้ก็ตัดสินใจออกมาเดินทางมากรุงเทพมาเที่ยว มาหาเอื้อยหรือว่ามาเจอครอบครัว แล้วก็ใช้โอกาสนี้เพื่อเที่ยว เพื่อเบิ่ง เพื่อเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็หวังว่าจะดีขึ้น ตอนนี้ก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วเนาะ แต่บ่รู้ว่า กลับไปจะมานั่งเศร้าคือเก่าหรือบ่ แต่ก็หวังว่าจะเจอสิ่งอื่นที่ดีกว่าเนาะ